ขอรอก่อนกว่านี้ได้ไหมเมื่อกี้ไปซ่อมท่อประปามา
อะไร ก็
อ่าหลังคาเนี่ยลูกเลือกพ่อเนี่ยอยากได้สีน้ำตาล
เออ
อ่ามันจะได้เป็นแบบวินเทจวินเทจแต่ลูกบอกต้องเอาสีน้ำเงินเท่านั้นอ่าโอเค
เออ
ลูกเลือกยังไม่ได้ทำสะพานในนา เพราะว่าตังหมดก่อน
สวัสดีครับวันนี้เราจะพาเพื่อนๆนะฮะไปที่คาเฟ่เปิดใหม่อยู่ไม่ไกลจากอุดรธานีนะครับก็อยู่ที่บริเวณหนองวัวซอนะครับจะพาไปที่หนองวัวซอนะครับเป็นร้านที่มีชื่อว่าแวนาคาเฟ่นะครับเป็นร้านของพี่ตั้มนี้เราจะไปเยี่ยมพี่เขากันนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะฮะว่าบรรยากาศจะดีขนาดไหนนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะฮะที่แวนาคาเฟ่นะครับอยู่ที่บริเวณหนองวัวซอนะครับเลี้ยวซ้ายนะครับเลยปั๊มน้ำมันนะครับปตทมานิดนึงนะฮะก็อยู่ทางขวามือนะครับไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับใครที่ยังไม่เคยมาก็ลองมาได้รับรองว่าโอ้โหชิลมากในช่วงวันหยุดแบบนี้ด้วยครับ อ่าเจอพี่ตั้มแล้วพี่ตั้มสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมแวนาคาเฟ่นะฮะ
ยินดีต้อนรับนะครับสำหรับใครที่อยากจะมา คาเฟ่นะครับบรรยากาศสบายๆสไตล์บ้านนาของเรานะครับ
ครับที่นี่
แวนาคาเฟ่
ที่นี่สอบถามนิดนึงมีตลกไหมครับพี่
มีครับเยอะเลย
ตลกคาเฟ่นะ
ใช่แล้ว นี่ไงคาเฟ่นะครับตอนแรกว่าจะเปลี่ยนเป็นอะไรพระรามเก้าคาเฟ่ศูนย์รวมตลกนะฮะ
อ๋อ อืม เดี๋ยววันนี้เราจะให้พี่ตั้มนะครับพาไปชมแวนาคาเฟ่นิดนึงนะครับ
ก็ต้องบอกว่าตอนนี้ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าเปิดก่อนเพราะว่าร้อนตังค์
อืม ไปไปกันเลยพี่วันนี้เรามี แขกรับเชิญด้วยนะฮะคุณนัสนีครับนามากับนัสนีนะครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้สร้างเสร็จกี่เปอร์เซ็นต์แล้วพี่ตั้ม
อ๋อตอนนี้ประมาณแปดสิบนะครับนี่ก็จะเป็นต้นลองกองนะฮะก็เราตอนแรกเราเอาทุเรียนมาแต่ทุเรียนไปไม่รอดตอนนี้ก็มีลองกอง
ก็เลยลองไปก่อน
ใช้ลองไปก่อนนะฮะ
อ๋อโอเค
แล้วก็จะมีต้นเงาะนะฮะกะว่าอนาคตมันแบบเป็น สวนผสมไรนาสวนผสมด้วยแล้วก็มีคูณชมพูตรงนี้ก็จะเป็นหญ้านะครับเพราะว่าชอบบรรยากาศหญ้าๆนะครับแล้วก็
อ๋ออันนี้มาถึงเราเรายังไม่คุยคอนทรงคอนเซปต์อะไรกันเลยนะฮะ
จริงๆคอนเซปต์ร้านตอนแรกๆที่ตั้งใจทำกันก็กะว่าจะเป็นสไตล์บ้านนาสบายๆแต่พอทำไปแล้วบ้านเราอยู่กันหลายเจน
อืม
คุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณลูก ก็เลยต้องเอาคอนเซปต์หลายๆอย่างมารวมกันก็เลยต้องเปลี่ยนคอนเซปต์จากสไตล์ บ้านนาบ้านนาจ๋าๆมันก็เลยจ๋าไม่ได้
อืม
มันก็เลยต้องปรับเปลี่ยนก็อย่างที่เห็นมันก็เป็นหลังคาในลูกเลือก
เออ
พ่อเนี่ยอยากได้สีน้ำตาล
เออ
มันจะได้เป็นแบบวินเทจวินเทจแต่ลูกบอกต้องเอาสีน้ำเงินเท่านั้นโอเคลูกเลือก
เออ อ๋อ
ก็เลยต้องปรับเปลี่ยนกันไปเรื่อย
ก็คือฮวงจุ้ยครอบครัวเลยก็ว่าได้ใช่ไหมก็คือเลือกมาแบบทุกคน
ๆใช่ใช่
จัดให้หมดเลย
ครับ ก็เลยเป็นว่าคอนเซปต์ของเราก็คือถูกใจผู้อยู่
อืม
เอาให้ถูกใจทุกคน
อืมแต่ที่จอดรถกว้างมากเลยนะคะ ที่จอดรถแบบกว้างมากจริงๆอะค่ะ
ก็ เราก็มองว่าถ้าอนาคตมีมีคนมาเยอะๆจริงๆ ปัญหาหลักๆของหลายๆที่ก็คือที่จอดรถ เราก็เลยบอกว่าเอาเอาบ้านตัวเองถอยมาข้างหลังแล้วกัน
อืม
ข้างหน้าจะได้เป็นลานจอดรถ
อ่า ก็เรียกแขกเลยว่างั้นให้แบบเอาใจคนที่มาสะดวกสบายไปเลย
ใช่ครับ ใช่ ด้านหน้าเนี่ยเราก็ลงต้นชมพูพันทิพย์ไว้ อนาคตมันก็จะเป็นชมพูแบบเต็มทั้งสายนี่เลย
ไม่แต่ตอนแรกไม่รู้นะคะเนี่ยว่าแบบ location ของร้านได้ติดถนนใหญ่เลย ตอนแรกก็เอ๊ะเข้ามาจะหายากไหมขับมาจะไกลหรือเปล่า ความจริงก็คือจะสี่แยกสี่แยกอ่าสี่แยกหนองวัวซอแล้วกันเนาะ
ใช่ครับ ใช่แล้วก็เลี้ยวซ้าย
ไฟไฟแดงหลักอ่าค่ะ
ครับเลี้ยวซ้ายเข้ามาประมาณสามกิโล
ใช่ขับมาแป๊บเดียวแล้วก็เห็นชัดเจนเลยแล้วเลขที่บ้านเลขที่บ้านเลขที่ดีด้วยนะคะสองแปดห้าแต่ว่ามาร้านนี้ไม่เมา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 ตาค้าง
ไม่เมา ตอนแรก
เออ
อย่างเดียว
ตอนแรกอยากได้สองแปดเก้าเพราะมันเป็นเลขเลขเลขมงคล แต่เขาบอกว่าห้าปีมาเนี่ยเพิ่งสร้างได้สองหลังที่หมู่บ้านนี้ก็เลยเอาได้เลขที่เดิมนะครับ
อืม อืม
ที่ที่เนี่ยพยายามจะปลูกต้นอะไรนะคะ ที่บอกว่าตอนที่หน้าฝนมันจะยังไม่ค่อยสวย
นี่ก็คือต้นหญ้านะครับเนี่ยครับหน้าหน้าฝนต้นต้นหญ้าส่วนใหญ่มันจะล้ม
อ๋อที่เราเห็นมันเตียนๆตอนนี้คือไม่ได้ตั้งใจให้มันเตียน
หญ้านี่คือ ใช่
อ๋อ
หญ้าพวกนั้นคือหญ้าหญ้าอ่า
อ๋อดอกหญ้าก็คือดอกหญ้าโอเค
ใช่ หญ้าน้ำพุเม็กซิกัน
อ
นะครับ
ื
ก็คือชอบแบบนี้
ม แสดงว่าหน้าหนาวมันจะดีกว่านี้เลยจะสวยงามกว่านี้เลยอ๋อ
ใช่ครับจะสวย แต่ตอนนี้ก็มีขุดคลองมีคลองนี่ก็โชคดี
ก็แสดงว่า ช่วงนี้ไม่ใช่ว่าโควิดคนล้มหญ้าก็ล้มเหมือนกันโอเคถ้างั้นน่ะเดี๋ยวคงคงคงเติบโตไปพร้อมๆกันเลย
หญ้ากันลง
อืม
อันนี้คลองคลองคลองตอนแรกขุดมาเล็กๆขุดเล็กๆขุดไปขุดมาน้ำท่วม มันก็เลยเป็นคลองที่ใหญ่แต่ว่าโชคดีตรงที่ว่าพอขุดไปแล้วมันเจอตาน้ำใต้ดินน้ำมันซึมออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆเราก็เลยแบบว่าเอ่อมีน้ำใช้ตลอดปี มันก็เลยว่าปลูกอะไรได้เพิ่มเติม
ก็คือน้ำเนี่ยก็คือจะเอากลับมาลดน้ำมาใช้ประโยชน์เป็นวิถีเลยว่างั้นโอ้โห
ใช่ครับเพราะว่าตอนนี้ก็คือทำนาด้วยมีนามีอะไร
อืมอันนี้อันนี้
ที่กี่ไร่อ่ะ
อันนี้คือที่ทั้งหมดของพี่เลยฮะ
ที่ที่ทั้งหมดครับ ก็ประมาณยี่สิบกับสามสิบไร่ครับยี่สิบกว่าไร่ครับ
อืมที่ใหญ่มากเลย
โอ้นี่เศรษฐีอะเนี่ย
ไม่ใช่ของคุณภรรยา
เออ
อ๋อโอ้ยนี่ลงทุนร้านไอ้แวนาคาเฟ่นี่
ครับ
อ่ะหลังๆนี่หมดเท่าไหร่พี่สร้างบ้านด้วย
ใช่ครับตอนแรกก็วางไว้แค่ไม่กี่บาทแต่เอาไปเอามามันมันบานไปเรื่อยๆมันบานคนนั้นก็จะเอานี่คนนี้ก็นี่นี่นี่อ่าก็เพิ่มเพิ่มตาม
เออ
ตามที่อยากได้แต่ว่าอยู่ภายใต้งบประมาณ
อื
ที่เรามีอยู่ก็คือจำกัด
ม คือที่เดิมทีมันก็โล่งๆอย่างเงี้ยใช่ไหมคุณตั้มก็คือโล่งๆไม่มีอะไร
ใช่ ว่างเลยครับแบบไม่มีอะไรเลยเลยก็ขุดพอขุดตรงนี้ก็เอาดินขึ้นไปถมข้างบนมันก็จะช่วย save cost ประหยัดต้นทุนในเรื่องของการถมที่ได้อีกอะไรเงี้ยครับ
เดิมทีเนาะบางทีทางท่านผู้ชมหรือเพื่อนๆเนี่ยยังไม่รู้ว่าที่มาที่ไปทำไมเราต้องออกมา จริง ๆ แล้วเราเองก็เป็นแฟนคลับของแอน
แอนฟิล
แอนฟิลคาเฟ่
ครับ
แอนฟิลคาเฟ่นี่ก็คืออยู่แถวราชภัฏเนาะซอยซอยกระเทย
ใช่ซอยกระเทยครับ
ก็เวลาเวลาว่างๆก็จะไปนั่งทำงานหรือแวะไปโฉบกาแฟบ่อยๆ คราวนี้ปิดไปกี่เดือนแล้วคะที่นั่น
เกือบปีหนึ่งฮะ
อ๋อ
ปิดเพราะว่าเอ่อคุณพ่อตอนแรกคุณพ่อของแฟนเขาเขาป่วย
อืมอืมอืมปิดดูแลผู้ใหญ่อ่ะก็ว่าเงินไปกลาย
ก็เลยปิดมาช่วยดูแลใช่ครับผม
อืม
เป็นได้แบบร้านใหม่ใหญ่กว่าเดิมเลยเออ
ใช่ครับก็เลยว่าตัดสินใจเข้ามาอยู่ตรงนี้เพราะว่าได้อยู่ใกล้บ้านของพ่อกับของแม่แม่ยายด้วยครับก็เลย
อ๋อ
อื
มาอยู่ตรงนี้
อ๋อก็คือเป็นที่ของเราอยู่แล้วเอาเป็น
ม
ใช่
ว่าก็ถือโอกาสพาคุณแฟนน่ะกลับมาดูแลคุณพ่อแล้วก็กลับมาทำธุรกิจที่บ้านเพราะความจริงหนองวัวซอเองเนี่ยเราไปมาอุดรจริงๆเนาะเดี๋ยวนี้
ใช่ครับ ครับ ก็
ขับยี่สิบนาทีได้ไหมคะเออ
ประมาณนี้ครับ ก็วิถีชีวิตก็เปลี่ยนนิดนึงเพราะว่าจากทำงานในเมืองลูกเรียนในในเมืองใช่ครับ
เออเออ อาจจะต้องตื่นเช้าขึ้นอะไรประมาณนั้น
แต่ก็ก็ถือว่าเราได้ ได้บรรยากาศ
ไม่แต่เดี๋ยวนี้ธรรมชาตินะคือเหมือนเราอยู่ในเมืองเนาะเสาร์อาทิตย์เราอยากขับรถออกไปไกลๆเพื่อไปแบบไปดื่มด่ำบรรยากาศหรือไปทานกาแฟบางทีแบบ
อืม
ใช่ครับ
ช่วงเวลาพักผ่อนเราจำกัดแล้วที่สำคัญถ้ามานี่มันเดินทางไม่ไกลบางทีถ้าเราไปจังหวัดใกล้เคียงก็ใช้เวลาในการเดินทางพอพอสมควร
ใช่ แล้วตอนเช้าๆนี่หมอกบรรยากาศดีมากหมอกลงทุกวันเลยครับขนาดหน้าฝนหน้ายังไม่ถึงหน้าหนาวแต่หมอกมาแล้ว
อืม แล้วร้านเปิดกี่โมงอ่ะคุณตั้ม
อ่าแปดโมงเช้าถึงหกโมงเย็นครับจริงๆตอนแรกว่าจะเปิดแค่แค่ขายได้วันละสิบแก้วก็พอแล้ว
อื ม โอ้โห
กลัวภรรยาเหนื่อย
โอเค รักรักแฟนรัก
อะไร
เอ่อเพราะว่าเป็นธุรกิจเจ้าของคนเดียวครับทำอยู่
แฟน อ๋ออ๋อ
เออ
คนเดียวอะไรเงี้ย
แต่เมื่อกี้ที่เราแอบเข้าไปก่อนที่จะมาถ่ายนี่ก็
ครับ โอ้โห
ยังไม่ได้พักนะฮะ
ยังไม่ได้ยังไม่ทานข้าวเลยครับตั้งแต่เช้าจนถึงตอนนี้บ่ายสี่โมงเย็นแล้วก็ยังไม่ได้ทานข้าวเลย
ไม่ได้ทานข้าวแต่ทานขนมจีนไง
โอ้โหนะ
เพราะวันนี้ทำขนมจีนกิน
ครับที่นี่
อ๋อที่ร้านมีข้าวด้วยใช่ไหมคะอืม
มีมีครับมีไว้บริการแต่ว่าเป็นกับข้าวอ่าแบบตักให้
คือง่ายๆก็คือไม่ใช่ตามสั่งอะไรยังไงเนาะอ๋อค่ะคือแต่ว่าหมายถึงว่าถ้ามาก็หิวก็มีอะไรให้ทานคือทั้งเป็นแบบอ่ะอาหารแต่ว่าเมนูนี้ไม่ได้
ใช้ง่ายๆครับ ไม่ได้ตามสั่งครับ ใช่ครับ
fix แล้วแต่แล้วแต่วันเนาะค่ะน่ามาน่ามาต้องมาลองต้องมาลอง
ใช่ใช่ใช่ครับ
มีมีมีจุดถ่ายรูปไหมพี่
ตอน
จุดถ่ายรูปเนี่ยพาไปดูจุดถ่ายรูปหน่อยพี่มันจะมีตรงไหน
ตอนนี้ก็คือมันยังไม่เต็มที่นะครับเพราะว่าเราเพิ่งปลูกเพิ่งลงไปแต่ว่าอนาคตก็คิดว่ามันน่าจะเป็นจุดไฮไลท์ได้เพราะว่า อ่าตรงเนี้ยมันจะเป็นต้นอ่าเหลืองอินเดีย
ตรงไหนอะคะ
ดอกเนี่ยครับนี่คือทั้งหมดนะครับ
อ๋อแต่ตอนนี้มันยังไม่เหลืองเลยอะคุณตั้ม
ใช่เพราะมันจะออกเป็นหน้าครับมันจะออกหน้าร้อน
เนี่ยได้ได้ข่าวมาว่าเขาจะทำเหมือนการท่องเที่ยวไง
ใช่ครับ
อ๋อการท่องเที่ยววิถี
ปกติ ใช่เพื่อ
วิถีชุมชน
คือทำไมต้องทำไมคนต้องไปเที่ยวพญาเสือโคร่งเชียงใหม่หรือเลยอะไรอย่างนี้
ใช่ อนาคตเราก็เลยว่าอ่าพญาเสือโคร่งมันมีแล้ว
อ่า
อ่าไปที่อ่าอะไรนะขอนแก่นก็มีต้นคูณแล้วแต่อุดรเราเนี่ยมันมีต้นจานแล้วแต่ทีนี้ก็อยู่ในอุดรแต่ทีนี้เราเลยลองลองดูว่าต้นอะไรสวยนี่มาเจอที่เหลืองอินเดียครับต้องยอมรับว่า
อืม ค่ะ อ๋อ
เวลามันมีดอกเนี่ยมันเหลืองไปหมดเลย
มันจะสวยแล้วมันอยู่นานไหมอะคุณตั้มกี่เดือน
ประมาณเดือนหนึ่งครับ
คือเดือนหนึ่งที่เขาจะเหลือง แต่ระหว่างที่ว่าเขาไม่เหลืองก็จะเป็นต้นไม้ที่เรามองเห็นนะอาจจะเป็นเหมือนต้นไม้ธรรมดาที่เราดูไม่ออก
ใช่ครับ ครับอนาคตมันคือมันจะเป็นซุ้มนั่นแหละแต่ว่าเพียงแต่ว่าตอนนี้มันยังต้นยังไม่โตมาก
เป็นทางเดินไปก็แสดงว่าต้นเหลืองอินเดีย แต่ตอนนี้ถ้าใครยังอยากรู้ว่าเหลืองอินเดียเป็นยังไง ต้องไป search search Google ดูก่อน
ไป search ดูครับ
แล้วเราจะเห็นว่าอนาคตคือเหลืองอินเดียเนาะ
ครับ
นี่ไงฮะ ตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้น <laughs>
ตัว
ใคร
ใช่ไหม
นั้นก็
ทะเลาะเขาทะเลาะเหรอ
ไม้
เถียงเถียงเถียงอะไรนะเอาไม่ได้เถียงอ๋อโอเค
ไม่ใช่เถียงอย่างงาน อันนี้เถียงนานะครับก็คือเอาไว้ให้ให้พี่ๆที่เข้ามาทำนาที่นี่
อ๋อ เราเราเราไม่ใช่ว่าเราไม่ชอบต้นข้าวแล้วเราไปทะเลาะกับเขาไม่ไม่ไม่ใช่นะ
อ่า ใช่ครับ
ไม่ใช่อ๋อโอเค
กำลังงอนนาอยู่ <laughs> ครับ
อ๋อโอเค ก็คือกว้างที่เราสุดหูสุดตาไปตรงนู้นไหมหรือจบแค่ตรงอ่าตรงตรงเถียงนาอ๋อสุดนู้นเลย
สุดนู่นเลยครับตรงสุดตรงต้น
ก็คือกล้วยล้อมอ่ะอ่ะโอเคอ๋อนี่ก็คือที่สามสิบไร่โอ้โห
ต้นกล้วยครับ ครับ ประมาณ
ที่สามสิบไร่นี่ไม่น้อยไม่น้อยเลยจริงๆนะคะ เท่ากับเท่ากับพื้นที่ศูนย์การค้าในอุดรเลยแหละ หรือว่าห้างใหญ่ๆเลยโอ้โหสามสิบไร่
ค่อยๆเป็นค่อยไปค่อยๆทำไปครับเพราะว่ามันทำอยู่ไม่กี่คนเหมือนเราทำด้วยตัวเราเองเราก็เลยไม่ได้เร่งอะไรครับ
อืม แล้วเราก็ใช้สถานที่เดิมวิถีเดิมมีหญ้าอยู่แล้ว มีนาอยู่แล้ว
ใช่ครับ
เราก็ใช้สิ่งที่มีอยู่แต่เรามามาเพิ่มเนาะเพิ่มความสมบูรณ์ในเรื่องของคาเฟ่ก็คือแวนาคาเฟ่ขึ้นมา
ใช่ใช่ครับ
อนาคตข้างหน้า นอกจากคาเฟ่จะทำพวก
อนาคต
ร้านอาหารอีสานอะไรไหมพี่
ใช่จริงๆก็คืออยากมีบรรยากาศอ่าเป็นรีสอร์ทรีสอร์ทสไตล์ทั้ง modern ผสมกับอ่าแบบวิถีชาวบ้านเป็นไม้เป็น loft ก็คือจะอยู่ตรงตรงนี้
แต่ขอเสนออะอยากได้มากเลยคือเป็นแบบคาเฟ่ในฝันเลยคือส่วนตัวแล้วเนาะเราชีวิตเราก็จะผ่านร้านกาแฟผ่าน
ครับ ครับ
restaurant หรือผ่านแบบเหมือนผับบาร์มา อยากเห็นมากเลยนะคะ อยากเห็นแบบแวนาคาเฟ่มีดนตรีชิลๆมี folk song เล่นในวันเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยอยากอยากเห็นมากเลย
อืม
ได้
เรียกเรียกจะได้เรียกคนมาเหยียบต้นข้าวให้ตายให้หมด
อนาคตก็ไม่แน่ครับแต่เพียงแต่ว่าเราก็ค่อยขยับขยายไปค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับวันนี้เพิ่งทดลองเปิดเป็นวันแรกนะครับก็ยังตะกุกตะกัก
แต่คนเยอะนะคะ
ขลุกขลักนะครับ
ก็เมื่อกี้บอกว่าไม่ได้หยุดมือกันเลยเราก็เลยเอาไม่รีบเราก็ลองท้องจากบ้านมาระดับหนึ่งแล้วพอคิดว่าก็คงจะประมาณนี้แหละน่าน่าจะขายดีวันแรก
ก็เราก็เน้นในเรื่องของมาแล้วแบบสบายๆใช่ครับในอนาคตต้องให้มันโตกว่านี้ก่อนเพราะว่ามันมันต้องทุกอย่างมันต้องใช้เวลาเพราะว่ากว่ามันจะโตกว่ามันจะปลูกขึ้นมาได้เนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาในการที่ตรงนี้จะปลูกอะไรดีตรงนี้จะปลูกอะไรดีอะไรอย่างเงี้ยครับ
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศให้คนเดินไปได้ก็คือ อืม แล้วน้ำตรงนี้เราจะเห็นแบบเป็นบัวแดงเป็นไปได้ปะเป็นบัวแดงอุดรธานีมันบัวแดงเนาะ
อันนี้
ก็น่าจะมี feel อะไรที่แบบจะปลูกอะไรลงไปในน้ำหรือเปล่าคะ
คือคือตอน ตอนเอาลงไปแล้วปลาเขาเรียกปลาตะเพียนมันกินกินเกือบหมดเลยครับปลาตอด
กิน ปลาตอดอ่าบ้านเราคือปลาตอดอ๋อ
หมดเลยครับสังเกตได้ว่าผักบุ้งไม่เหลือ
อ๋อแสดงว่าเขามีปลา มีปลาที่เขาอยู่ตามวิถีธรรมชาติของเขาอยู่แล้ว
ใช่ครับแล้วก็เอามาปล่อยเพิ่มนะครับ
อื
ก็คือพวกทุกสายพันธุ์ที่รวมอยู่ในนี้
ม เฮ้ยแต่ดีเลยนะเนี่ย อะไรนะคะลอยกระทงเอาเราลอยกันอยู่นี่เลย
อืม
มีมีหน้าบ้านมีหน้าร้าน
ก็อนาคตก็คงร่วมกับอบต
พื้นที่อ่าค่ะค่ะ
ครับอบตหมากย่านะครับ ก็คือบ้านหมากย่าเนี่ยก็อาจจะเอาตรงนี้เป็นที่ลอยกระทง
ค่ะ ก็ดีนะคะก็
จะได้ไม่ต้องไปที่อื่นอะไรอย่างเงี้ย
ด้วยสถานที่ด้วยด้วยมีพื้นที่ต้อนรับ จริง ๆ ตอนนี้เรานึกไปถึงนี่เลยนึกถึงว่าลานจอดรถด้านหน้าความจริงอีกหน่อยอะเราเชื่อว่าต้องมีมินิคอนเสิร์ตแน่นอนเลย ที่เขาแบบอยากจะจัดที่นี่หรือมีกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยน่าจะมาลง
ครับ อนาคตก็อาจจะมีแบบเหมือนวิถีชาวบ้านก็คือมีเกษตรกรอยากขายนั่นขายนี่ก็จะมาอยู่ตรงนี้เป็นตลาดชุมชนเล็กๆอะไรเงี้ยครับ
อ่าใช่ใช่ใช่ ก็พูดง่ายๆก็คือเหมือนกับเปิดท้ายวิถีชุมชนก็คือเอาคนที่มีอะไรในหมู่บ้านก็มาแชร์มาขายมาแลกเปลี่ยนกันอย่างน้อยเราก็เป็นคนอุดรอยู่แล้วเนาะแล้วก็พื้นที่นี้รู้สึกว่าคุณแฟนก็อยู่ที่นี่โดยโดยกำเนิด
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่แล้วพื้นที่ตรงนี้คือเป็นเส้นทางของเขาเรียกว่าทัวร์ธรรมะ มีวัดเยอะมาก
อืม
ไม่ว่าจะเป็นวัดภูตะเภาทอง วัดหลวงปู่ลีก็คือเจดีย์หลวงตาบัว
อืม เป็นทางเส้นทางเดินทางไปอยู่แล้ว
ใช่ครับ เข้ามาเข้ามาปุ๊บนี่ก็เจอหลวงพ่อเจริญเลย หลวงพ่อเจริญครับ
ใช่ใช่เมื่อกี้ก็คือผ่านมายังบอกยังบอกว่าเอ้าเส้นนี้ใช่ไหมดูตามอ่าดูตาม Google มาก็แล้วไม่ได้ไกลมาก
ใช่ครับ
แต่ไม่รู้ว่าตรงนี้มีปตท
มีมีมี
เปิดนานหรือยังอ่ะไม่
ของปตทก็เปิดนานแล้วของเฮเบิร์ตครับก็รู้จักกันนะครับ
อืม เพราะว่าเราอาจจะมาไม่ถึงบางทีส่วนใหญ่ถ้าไปวัดก็อาจจะอ้อมไปทางนู้นบ้าง หรือก็มาที่วัดทางหลวงพ่อเจริญท่านบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็มาไม่ถึงตรงตรงตรงที่ที่ที่ของร้าน
เส้นนี้มันทะลุออกเขื่อนอุบลรัตน์ได้ตรงเข้าเอ่อเขาช่องชาติ
อ๋อแสดงว่าไปตีกอล์ฟก็คือผ่านเราได้เลยอ๋อโอเค
ใช่ผ่านตรงนี้สบายครับไปเที่ยวเขื่อนต่อได้
อืมก็แสดงว่าเส้นทางเรานอกจากอ่าทำให้คนในชุมชนมีที่อีกที่หนึ่งในการมาชิลคาเฟ่แล้วก็เป็นเส้นทางที่คนชอบทัวร์ธรรมะ แล้วก็ใครจะไปตีกอล์ฟเขื่อนเอาแวะมาโดบกาแฟที่เราก่อนได้
และ ใช่ครับ และที่สำคัญคือทุกเช้าแล้วก็ทุกเย็นทุกบ่ายก็จะมีนักปั่นจักรยานประมาณร้อยสองร้อยคันที่เขาเป็นเส้นทางปลอดภัย
อืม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 เพราะเส้นทางเป็นเส้นทางสูงเนาะเขาจะปั่นอ๋อ
ใช่ครับขึ้นเขาแล้วมันปลอดภัยครับเพราะรถใหญ่ไม่ค่อยมีถ้าออกไปเส้นนู้นน่ะรถใหญ่มันเยอะครับก็เส้นนี้ก็จะปลอดภัยนักปั่นจักรยานก็จะเข้ามาเยอะ
อ๋อ เอาแล้ว แล้วอย่างเงี้ยพอย้ายกันมาหมดแล้วทั้งร้านทั้งที่บ้านแล้วที่ซอยกระเทยร้านนั้นให้คนเช่าหรืออะไรยังไงอะ
ตอนนี้หอพักก็ให้เช่าอยู่แต่แต่ร้านก็คือปิดไปเลย
อ๋ออ๋อ อ๋อที่บอกว่าตอนนี้ก็คือถ้ามีคนที่เขาแบบอ่าไม่ได้มีที่มีทางแต่อยากมีแบบวิถีธุรกิจในเมืองก็คือเทคโอเวอร์เหมือนกันเพราะเห็นเห็นคุณตั้มลงเฟซเนาะ
ก็ ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็คือพูดง่ายๆก็คือเราขายแหละอ๋อขายแพงไหมอะเผื่อแบบเออลูกค้าหรือแบบเพื่อนๆสนใจ
ก็คือมันมีบ้านหนึ่งหลัง
อ๋อ
อ่าหอพักสี่ห้องแล้วก็ร้านค้าคือร้านกาแฟปัจจุบันนะครับที่อยู่ตรงโน้นก็คืออีกอีกหนึ่งห้องรวมแล้วก็คือยกเซตเลยให้หมดเลยทุกอย่างก็ประมาณเจ็ดล้านเอง
อ๋อ อ๋อ อ๋อเจ็ดล้านเจ็ดล้านในเมืองก็ไม่แพงเนาะเพราะเดี๋ยวนี้รู้สึกว่าถ้ามันเป็นตึกใหญ่ในเมืองยี่สิบยี่สิบต้องมียี่สิบนะถ้าตึกแบบตึกแบบอาคารพาณิชย์สามสี่ชั้น
โอ้โหต้องบอกว่า ใช่พูดง่ายๆว่าถ้าจะซื้อบ้านต้องผ่อนบ้านสามสิบปีแต่ถ้าซื้อที่นี่มันมีเงินทั้งหอพักแล้วก็มีเงินจากร้านเลี้ยงตัว
ค่ะ อ่าก็คือบางคนเขาบอกว่าอะไรนะมีบ้านแล้วบางทีเหมือนจะเป็นอ่าอะไรนะเป็นทรัพย์สินแต่ความจริงมันไม่ใช่เพราะว่าทรัพย์สินมันต้องหาเงินให้ได้ด้วย
ครับ ใช่
ก็แสดงว่าตอนนี้มีลูกค้าให้อยู่แล้วสี่ห้อง
ครับ
โอ้งั้นฝากประชาสัมพันธ์ช่วยคุณตั้มถ้างั้นนะถ้าเกิดใครดูรายการเนาะรายการนี้ก็คือลองแวะไปนะเพราะเราเคยไปนั่งแล้วมันกลางเมืองแล้วมันทำอะไรได้อีกเยอะยิ่งคนไม่มีบ้านอาศัยอ่ะ
แวะมาดู ครับ
บ้านหลังแรกเราทำเงินได้ด้วยก็ลองลองไปดูเจ็ดล้านก็ผ่อนไม่เท่าไหร่เนาะ
ใช่ครับ ผ่อนไม่เท่าไหร่ครับแป๊บเดียวก็หมดเพราะว่าเรามีรายได้เพิ่มเข้ามา
อื ม อืมก็คือทำธุรกิจไปด้วยยิ่งกู้ง่ายเลยสิเพราะมันเป็นพื้นที่ที่มัน
ใช่
take money กลับมาได้
จริงๆเราทำอ่า อาร์ โอ ไอ ให้แล้วประมาณเจ็ดปี
อ๋อก็คือ
ไม่เกินนี้
เราทำแบบเหมือนดูขั้นตอนแล้วว่าผ่อนแบบนี้ธุรกิจแบบนี้คืนทุนจบอ๋อดีๆ
ครับ จากรายได้เท่าไหร่ครับ ไม่เกินเจ็ดปี ครับ
คุณตากล้องยังไงไปลองดูดิเจ็ดล้านเจ็ดล้านแล้วมีรายได้เลยอะ
อืม
ตอนนี้เข้ามาในร้านแล้วนะคะบรรยากาศข้างในก็แบบดูคึกคืนมากเลยขนาดวันแรกนะเนี่ยตอนนี้ก็รอคุณตั้มอยู่เดี๋ยวคุณตั้มอาจจะเข้าไปแบบล้างหน้าล้างตาซะหน่อยเพราะเมื่อกี้เฮ้ย
แกอยู่นั่นแกอยู่นั่นไปหาแกเลย
อยู่นั่นแต่โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวไปถามคุณตั้มแล้วกันว่าเป็นยังไงบ้าง แต่ข้างในวันนี้คนเยอะเลยนะคะคึกคืนเลย กำลังวุ่นวือเลยบาริสต้าสองท่านอยู่อ่ะก็คืออยากให้เขาฝากร้านแล้วใช่ไหม อยากจะให้ฝากร้านแล้วนิดนึงคุณตั้ม
อ้าวพี่ตั้มมาเป็นบาริต้าแล้วเหรอเนี่ย
ช่วยก่อนช่วยก่อนช่วงนี้คนเยอะดูยังไม่ได้ทานข้าวเลย
เอ่อ
วันนี้สำหรับลูกค้าที่มาแล้วอาจจะรอนานนิดนึงต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับวันเปิดวันแรกแต่วันหลังก็รอนานเหมือนเดิม
เร็วขึ้นกว่าเดิมดิ
เอาเร็วขึ้นเหมือนเดิม นะฮะขอบคุณมากวันนี้นะครับวันนี้ก้อย
ขอบคุณครับพี่
ก็เดี๋ยวเราพามาใหม่อีกรอบแล้วกันเนาะวันนี้วันแรกโหขนาดวันแรกก็ไม่ธรรมดาละเดี๋ยวยังไงก็ฝากร้านแวนาคาเฟ่นะคะก็คืออยู่ที่ หนองวัวซอนะคะก็คือไม่ไกลเลยปั๊มปตทนะคะถึงสี่แยกหนองวัวซอเลี้ยวซ้ายประมาณไม่ไม่เกินสองร้อยเมตรเจอกันเลยกับร้านแวนาคาเฟ่ค่ะ
ขอรอก่อนกว่านี้ได้ไหมเมื่อกี้ไปซ่อมท่อประปามา
อะไร ก็
หมดแรงเลย
อะไรนะฮะบอกเขาไปเลยว่าเราคนทำงาน
เพิ่งไปซื้อปั๊มมาใหม่ใช้ในงานปกติทุกวันแต่วันเปิดพังพังพัง
อืม
เออ
แต่ว่าวันนี้ยังไม่ได้เปิดเป็นทางการ
ใช่
ทดลองเปิด
อันนี้เปิดอย่างเป็นทางหนองบัวแวนาเนี่ยหมายความว่ามาพอมาถึงใส่วานาแวไหนนาอะไรเงี้ยไม่เห็นมีเลย พอดีเงินพอดีเงินหมดไม่มีเงินทำสะพานลงไปในนา ไม่มีเงินหมดหมดหมดเลยถ้ามาก็ยืนดูอยู่ลับๆนะฮะถ้าถ้าอยากให้มีสะพานในนาก็มากันเยอะๆจะได้มีเงินทำสะพานนะครับ หรือว่าจะเข้าออกหุ้นกู้สร้างสะพาน
อาถ้ากู้นี่
ระด่มทุน
ก็เชิญปรึกษาที่ไทยพาณิชย์ได้นะฮะ
อ๋อ น้องอะไรนะ